กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผม คิม อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เกม Phasmophobia นะครับผมจอยห้องมากับคนไทยนะครับผมอีกสองคน ผมมากับน้องเจอีกเช่นเคยนะครับผม สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อย
ครับ
<laughs>
ก็เออเลยพี่แม่ง
ตอนนี้ตอนนี้อ่าคนไทยสองคนยังไม่รู้ว่าน้องเจเป็นคนไทยนะครับ <laughs> เจยังพูดอังกฤษใส่
เขาน่าจะรู้สำเนียงหรือว่าสำเนียงผมก็ไม่ได้อังกฤษขนาดนั้นนะเว้ยเอาตรงๆนะ
เออ พี่ว่าไงนะ อ้าวได้ add ของไปไหมเนี่ย
ไม่เขาเขา add ไปแล้วเว้ย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหเขา
เอ่
add
อ ซันดรา ซันดราจอห์นสัน ผีโผล่ให้เห็น โอ้กระตุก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  Somebody have to discover yourself you should around show me down anything คือยังไงอ่ะเอ้ยอันนี้มันเงื่อนไขใหม่อะผมไม่เคยเจอว่ะ
คืออะไร
Where you saw in the gross the process อ๋อ alone
ซันดรา
or to a group
ซันดราจอห์น
อืม อ่า discover what I to go the witch get a เกลือแล้วก็เหยียบเกลือสมาร์ทสติ๊ก
เสร็จ
บ้านไหน
แล้วก็โยนกางเขนใส่ผี โอเควากาตะวากาตะ
Let go my team.
โอ้โหเขาเอาอะไรมาเยอะมาก
เออ
<laughs> ของเขาเยอะจังเลย
Uh, can you set up in the door เขาไม่ฟังกูเขาเขาไปเลยเว้ย
เขา ไอ้เคใส่ใส่บูไปเซ็ตโอเซอัพแล้วใจบูเลย
เออเออได้ได้แป๊บนึงหนังสือไปก่อนโอเคไป let's go แม่งไม่ส่งเออ set up แม่งเดินอย่างเดียวเดินบุกเตาวงไปเลย สุดยอดเลยพี่น้อง
นี่สายคนไทยนะสายล่าท้าผี เฮ้ยเจ็ดองศาข้างบน
โอเคเปิดไฟให้แล้วนะครับ
ข้างข้างข้างบนข้างบนห้า
ด้านบนเหรอพี่ โอ้ยสี่พี่เออ this here this here
ข้างบนข้างบนข้างบน
this here
ข้างบนข้างบนสี่องศาห้าหกองศา
ตรงนี้โอ้โห ตรงบันไดมันมันมันเดินแถวตรงบันไดอะ
ห้องห้องห้องนี้เจ็ดองศา ห้องนี้เจ็ดองศา
พี่พี่ไม่ตรงตรงทางเดินพี่สี่องศา
อ่าต้องเปิดไฟเช็คก่อน
เปิดไฟเช็ค
เปิดเปิดเปิด
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยสี่องศาพี่
เปิดไฟแล้วก็อุณหภูมิ
เสียเนี่ยมันมันค้างอยู่ตรงเนี้ย
เอ๊ะมันพูดภาษาไทย
เนี่ยอยู่เนี่ย ผมรูด
มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน
แย่ว่ะ แย่ว่ะ
ชั้นบนเหรอ
ใช่ใช่ชั้นบนชั้นบน
ใช่
มันชื่ออะไรนะ
เออซันดราจอห์นสัน
เอส
แซนดราซันดราแบบต้องเรียกลิ้นแบบดราด
อะไร
รา
เอสเซนตรา
แอมแบร์เอาเกลือไปโรยใส่หน้าแล้วก็เอา แซนดราจอห์นสัน
มันหนาว หนาวจัดเลย
หนาวดิเออมีมีแล้วเนี่ยพี่เออ Freezing Temper
ลองเช็คดูนะว่า อี เอ็ม เอฟ ดัง
อุ้ย
ผมตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะทางนั้นอะ โอเค ไฟปิดก่อน เกลือเออตรงนี้ ทางเดิน ตรงนี้
โอ้ กระตุกปล่อยจังเลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรไอ้เครื่องจานดาวเทียมนี่คืออะไรเจ
ไม่รู้อะพี่
มีคนเอา อี เอ็ม เอส ไปอย่าง
เอามาแล้วนะ เอ้ยด้านล่างเหรอด้านด้านล่าง ด้านด้านล่างพี่ด้านด้านล่าง
คือยังไงมันอยู่ด้านล่างเหรอ
เออพี่ผีอยู่ด้านล่างผมว่าเดี๋ยวผมลองสึกลงไปก่อน
กล้องละ
อะไรเขายังไม่รู้ว่าผมเป็นคนไทย
อีเวท่าเลย
เออ เออ Temple Fishing Temple เออมี Fishing Temple
เฮ้ยเพื่อนแม่งเดินอยู่กับที่
เดี๋ยวผมเอาเกลือโรยก่อนผีอยู่แถวนี้ใช่ปะ
Fishing ใช่ไหม Fishing
อ่าใช่ใช่ใช่
Fishing Dream Pro
ตรงนี้ แล้วก็เดินตรงนี้ เพื่อความชัวร์แล้วก็จะ
อันนี้คืออะไรวะเจเครื่องอะ
ตรงนี้ฮะ
เครื่องนี้คืออะไร
จะไปรู้ไหมล่ะ
Where are you?
โอ้ตกใจหมด เสียงเพื่อนโคตรดัง
Are you here?
เฮ้ยเฮีย
อ่าเฮียเฮียครบแล้วหลักฐานครบแล้วหลักฐานครบแล้วหลักฐาน
ตอบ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 
อ้าวไม่ได้เจอผีเลย
ครบแล้ว มี Spirit Box Freezing Template Ghost Writing เป็น Demon
ตอบ Spirit Box นะ
เอ่อ
เป็นเดมอนวะ จบไปจากนี้ไม่ได้เจอผีเลย
Do you wanna hurt us?
เป็นโอ้เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยมันล่า
เอ้า
เฮ้ยมันล่ามันล่า
smudge stick ยังไม่ได้เหรอผมว่าผมปาไปแล้วนะ Change someone with each change someone someone stick is like a stick
เสียงเหมือนเสียงอยู่ข้างล่าง
กางเขนเป็นคนเอาไปแล้วเหรอกางเขนเป็นคนเอาไปแล้วเหรอ
เฮ้ยมันคานมันคานขึ้นไปข้างบนมันคานขึ้นไปข้างบน
ไม่อยากดูอ่ะมัน
คานคานขึ้นมาคานใครใครใครอยู่ข้างบน
ที่
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย
มันคานขึ้นไปข้างบน ปลดล็อกแล้วเราปลดล็อกแล้ว
อืมเอาวิ่งลงมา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 ละ
เฮ้ยมันลงมามันลงมามันลงมา
ลงมาลงมาผีนอนกลางวันผีนอนกลางวัน
ผีใส่ชุดนอน
ผีมันมันมาจากทางไหนอะพี่พี่พี่ดูทางมันมาได้ปะ
ก็แบวไป
ทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายเหรอ
ใช่ใช่
คือมันเดินเดินกลับไปไหนอะมันเดินกลับไปตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันคาไปแล้ว เฮ้ยมันคานขึ้นมันมันมันคานขึ้นไปอีกแล้วเอามันหายแล้วออกมามาแล้วนาย
มันอยากรู้เว้ยว่ามันอยู่ตรงไหนของที่ว่าจะได้ไปไอ้นั้นใส่มันได้ไงไอ้ smudge stick อะ
ทางซ้ายทาง ทางซ้าย นี่มันอยู่ซ้ายใช่ให้มันมาจากนั้นแหละ
นี่เนาะ
นี่เจ็บพี่ว่ามันมาจากแถวนี้
ใช่เหรอ smudge stick ทำงานยังอ่ะ
อ่า
กางเขนปัดไว้ตรงนี้ แกล้งกูอีก อีเวน
ไม่เจอผีอ่ะเอ้ยผีคาน
พันตอกแตกตอกแตกตอกแตกเลยอีเวน
โอ้
smudge stick ยังไม่ได้เหรอผมปาไปหลายอันแล้วนะ อ่า repair the scope with smudge stick when it change someone
Smudge stick
someone
อะไรคือ smudge stick อ๋อไม้กางเขนอ๋อ
ไอเทียนหอมอะ
นี่ไม้กางเขนอ่ะ
ครับ crucifix มันเป็นไม้กางเขนพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ ผมว่าผมผมปาไปหลายอันแล้วนะไม่ใช่ที่ของมันเหรอ งั้นเดี๋ยวเต็มอีกอันหนึงก็ได้เดี๋ยวไปดูที่มันเลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยรอมันหันเลย ต้องมีคนหนึ่งถือกางเขนด้วยนะพี่ตอนปาตอนมันมา
ไม่ตายอ่ะ
ปาไปเลยเออแบบแลกเลือดเลย
ใครเจอกระดูกยัง
ยังยังยังไม่เจอ
หากระดูก
พี่หน้าผมไปพี่หน้าผมไป เออ ผมมาเดินแบบนี้เหรอ
Stick together อะไรวะ
กวาดสายตาหากระดูก
โอ้ โอ้กระตุกโอ้กระตุก
You show me.
ใครเขาจุดไฟแจ็คเล่น
มีคนเดียว
Show me please.
ให้ตัวตน
<laughs>
Show me please.
มันมันโอ้กระตุกอีกแล้ว มันออก
Hello.
ฮัลโหล
Where are you?
โอ้
Where are you?
ขึ้นไปข้างบนพี่
โอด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  เฮ้ย
อ้าวมัน หันแล้ว
What the fuck?
มันหันแล้วกูปิดประตูกู ขึ้นมาหมดว่ะ เอ้ยผีเปิดประตูอ่ะพี่ She's gone.
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิก แล้ว
Come on come on come on.
ไม่เจอกระดูกเลยโอ้
มันเปิดประตูใครมั่งมึง
อยู่ก็โผล่ น่ากลัว
ผีผีห้องนอน
Show me please show me ฮันฮันฮัน
ฮะ
โอ้เจอกระดูกแล้ว
เจอกระดูกไหม
เจอแล้วเจอแล้ว เก็บกระดูกไปได้
มันเก็บได้เหรอ
ก็ตกใจหมด
เก็บได้ไหม เก็บไปหน่อยเลย เก็บได้
มันเก็บไม่ได้
ไหนกระดูกอ๋อเนี่ยนะ
อ้าว ได้ละ
อันนี้อยู่ชั้นล่างหมดแล้วเหรอ
ใช่
อาชิบหายคนเดียว
อยู่อยู่กับ
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 อยู่คนเดียว
อืมเอเวอรันเท่าไหร่อ่ะ
Hello where are you
มันเหยียบไม้เขียนแล้ว
เก็บยัง เธอถ่ายรูปไป
สาม
เหยียบไหม
เวสสาม
ไม่รู้ต้องไปดู
แค่
ไปดูคนไหน
มันมีในมือผมอันนึงอ่ะผมโยนใส่มันมันยังไม่เหยียบเลย
เจ๊จุดเทียนให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ด้วยเจ๊
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาวางมามาวางวางดิวาง เออ
แล้วทำไมนี้ลอยได้อะ ทำไมเทียนนี้ใหญ่เบ้อเร่อ ไม่ไม่เก็บเทียนอ่ะเก็บเทียนคนหนึ่ง
Let's go อ๋อผีมันเขียนเพิ่ม ผีมันเขียนเพิ่ม
ปักเลย
เราต้องรอผีฮันนะเข้าใจป่ะพี่เรายืนยืนอยู่ว่าผีจะฮันอะแต่เราต้องหาที่แอบด้วยนะ โอเคไป ปิดเรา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 ปิด เชี่ยพี่โดนขัง พี่มึงอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยอย่าเดินอย่าอยู่ชิดดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโดน มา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 
อ่าทะลุประตู
ฮะ โดน ไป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 ดูดู ผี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 อยู่ไหนผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
แต่ โอ้เสียง้
โอ ย
อ่า ฉัน
เราหาจุดไม่เจอว่ะพี่
กลับเถอะ
เอาไงเดี๋ยว
เอ๊ะมันทะลุกำแพงเลยเหรอ
ไม่ผมไม่รู้จุดผีอยู่ไหนเว้ยแต่ผมปาสูงๆก่อนแล้วกันนะ สักแถวนี้อะ อ่ะแถวนี้อะ อุ้ยเสียงเดิน ฉันว่าฉันควรกลับ
<laughs> กลับด้ว
ฉันว่าฉันควรกลับ
ย ฉันกลับ
มันได้ไหม quest เฮ้ย quest มันไม่ได้อ่ะเอ้ยงงว่ะเฮ้ยกูงงว่ะ
ฉัน ฉันกลับด้วย
อ่ะกลับเถอะกลับเถอะกลับเถอะเออกลับเถอะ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 
ปิดประตู พี่ปิดได้ไหมวะ
กลับเถอะกลับเถอะ
ปิดไม่ได้อะ รับรับ
ไม่รู้จุดอะไม่รู้จะไม่รู้จะแบบโยนเทียนไปตรงไหนเอ้ยโยนธูปไปตรงไหนดี มันยากแล้วไม่รู้จุดผีอ่ะ อ๋อลืมถ่ายศพพี่
แตก ยี่สิบเจ็ดบาท เดมอน
อ๋อหอหมดเลยอ่ะอ๋อมาแล้วมาแล้ว นี่อะไรอะสามแต่สามคน อ่าโอเคครับสำหรับใครที่ชอบดูผีนะครับหรือไม่ชอบก็ก็ก็กดเถอะครับ เพื่อเพื่อทำให้ช่องนี้เติบโตไปได้ยิ่งขึ้นแบบสอง สองจุดเจ็ดจุดแปดส่วนส่วนห้า square root สามเปอร์เซ็นต์ของความเป็นมาของของ
เกนเกน
channel นี้นะครับ ก็ติดตามคลิปผีได้วันไหนก็ได้นะครับวันที่เขาอัดแล้วครับโอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยกับกางเกงในสีรุ้งนะครับโอเคครับ see you ไว้ไปละ